อืม สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สะแตกแบบพื้นบ้าน
อยู่กันแบบลาวๆพบกันกินเหล้าขาวข้าวเหนียวจำปาแดก ใครว่าแม่นเรื่องแปลก
ที่เฮาย่างสมสวนเมื่อกี้ท่านผู้ชมเฮามาเข้าครัวกันแต่งกินแต่งอยู่ครัวกินนี่บรรดาแม่ครัวนี่ท่านผู้ชม นี่แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอาหารแซ่บๆเพื่อเฮากินเด้เฮาจะมีมีอย่างแน่มีปิ้งเป็ด เนาะมีปิ้งเป็ดนี่เพิ่นโอ้ยปิ้งบักหลายเลยมีเลือดแปลงพุ่นนะท่านผู้ชมเลยเด้
เศร้า
แซ่บซอยแล้วล่ะมันเนาะ อยู่ที่สวน โกโก้ของพวกเขา ตอนนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดแจ่ว
ที่เฮ็ดตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งฮะเอามาเบิ่งตำบักหุ่ง นี่ตำบักหุ่งแม่ครัวเฮาแม่ครัวก็งามเด้อท่านผู้ชม
โอ้ย
ไปกินกับแซ่บ
ยังบ่ทันได้กินโยกันเลย
เออย่องไว้ก่อน
ยานบ่แซ่บ
เออเออเออ
ยังเสียโค้ดจริงๆ
แม่นละ
เสียโค้ดเนี่ย บ้านเป็นไง
เพราะว่ามาเห็นปิ้งเป็ดไปซิกินฮอดไอซิโคนว่าซั่นไอซิโคนอยู่บ้านไอซิโคนเรามาเฮ็ดปิ้งเป็ดเด้ท่านผู้ชม ว่าปิ้งเป็ดก็เลือดแปลงเป็ดเกี้ยงแล้วเป็ดจนเกี้ยงโลกเกี้ยงเหล้าไปแล้วเขาจะค่อยบ่ไปหา
เป็ดเกี้ยงไก่กับเกี้ยง
เออนี่ตัวนี้ซิมกันนะซิมกันนะเห็นมันเห็นมันจะแซ่บเลย ทำยังไง เลือดแปลง จะตุ้ยรส อืม ก็มันไม่ขับ ยอดกลมกลม เลือดแปลง
น้ำมาแล้วซับ
ปิ้งเป็ด
ทำเลย
ตำบักหุ่ง
ใช่
อาหารแบบบ้านๆเรา
แก้มาบัดนี้แล้วแล้ววะ
ไงละ อ่ะอีกจะคำก่อนนะ แต่ว่าเราสัมผัสบรรยากาศแบบซี่เราต้องได้กินอาหารแบบซี่
เดี๋ยวว่าคนเศร้าแล้วก็เลยมาเฮ็ดค่ะ
มาบ่ฮอดได้เขาว่าคันมาบ่ได้กินเพิ่นบอกว่าจังซั่นแม่ครัวบอกว่ากินให้หมดเด้อ นี่แม่ครัวเฮา นี่
กินให้เปิดโอ้ยจะมาซื้อโทให้มัน
กินให้หมดเด้อนี่เด้อเพิ่นบอกว่านี่โอ้ยบ่น่ะปิ้งเป็ดจะมันตุ้ยเป็ดอยู่ฟาร์มสวนเฮาเองบ่เฮาเลี้ยงเองบ่นี่บ่ได้ง่ายนะผสมตำหุ่ง นี่ตำหุ่งใส่แล้วก็แล้ว นะ
จ้ากับห้องตำมาหุ่งแล้วบัด
ถามว่าเครื่องปรุงใส่แล้ววะทุกอย่างใส่แล้ววะใส่แล้วเพิ่นใส่ให้มันก็บ่ได้ยากเลยตำซื่อ แซ่บบ่แซ่บก็ว่าอีกกันนึง แต่ว่าคอยเบิ่งนี่หลักการในการซอยหมกหุ่งนี่โอ้คนมาขนาดนี้นี่ซอยแบบแทงหลวงพระบาทเนาะ ซอยตอนแรกๆยาวๆน่ะมา โอ้หอมมาเลยหอมมะนาว ผู้ลางคนนี่ มักตอนใหญ่ๆนั่นน่ะแต่ข่อยนี่ มักตอนแรกๆจะจอยสิมันค่อยเข้าแน่เข้าหนัง
ชิมนะ
ฮะต้องได้ชิมป่ะ
เออซิมมึงมันแซ่บบ่
ให้เจ้าเบิ่งเลยแม่ ตำหุ่งบ่ซีมแซ่บแล้ว
อืม สุดยอด ได้เลย ทุกอย่าง ทุกอย่างอยู่ในสวนเด้อพี่น้องเด้อเริ่มตั้งแต่หมักน้ำหมักเพชรหอมลาบหอมป้อม ทุกอย่างอยู่ในสวนเลยสิ่งที่บ่มีอยู่ในสวนก็คือเกลือแป้งนัวเท่านั้นแหละ แต่นั่นอยู่ในสวนหมด คนบอกว่าอนาคตข้างหน้าเขาจะผลิตเกลือแป้งนัวเองรถ ก็ไม่ได้ไปซื้อให้มันยาก เอาสิเนาะ เนาะ บอกใส่นี่แหละค่อยกว้างดิ มีเพียงอยู่เลย พี่น้องเลยลอยกินอีกรอบหนึ่ง อืม
อันใหญ่ เอาตัวนี้แล้วเนาะ